สิมาเว้าเรื่องคอมเมนต์ที่ว่า หาปลาน้อยแนวนี้ก็ สูญพันธุ์เบิดนะครับ คลิปนี้ก็พามาเบิ่งวิถีชีวิตการหาอยู่หากินของ ชาวอีสานบ้านเฮาครับบ่แม่นว่าสิหา ให้ดับแนวบ่แม่นว่าสิหาให้สูญพันธุ์นะครับ มันเป็นฤดูกาลของการหากินครับ มีเวลาหาแค่ 2-3 มื้อเท่านั้นแหละครับผม นอกนั้นปลาก็มั่งกระโดดแล้วนะครับ บ่แม่นว่าสิหาจนสูญพันธุ์บ่แม่นครับผม
<laughs> ไอ้บางน้ำขาวๆอ่ะ น้ำแดงๆอ่ะ แม่นมันไปใช้เบิด มันไปใช้เบิดที่มันมีจักตัวปลาขาวอยู่ไทยบ่ถือจักตัว เออ อันนี้มาทายมื้อนี้ก็บ่ว่างจักเที่ย สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องบ่าวเซียงเบิดสุผู้สุคนครับ มื้อนี้อยู่ที่ ฝายน้ำล้นหม่องปลากระโดดคือเก่าครับผม พามาเบิ่ง การหาอยู่หากินครับวิถีชีวิตชาวอีสานบ้านเฮาครับผม หลังจากคลิปที่แล้วที่ผมลงไปเนาะ มันมี คอมเมนต์เข้ามาหลากหลายหลายรูปแบบ เพิ่นว่าหาอยู่หากินจังซี่มันก็สูญพันธุ์เบิดดับแนวเบิด มันก็บ่แม่นจังซั่นนะครับผม มันบ่แม่นว่าสิมีปลาให้เฮาหาอยู่เบิด ฤดูฝนครับผม มีเวลาหาปลาอยู่แค่ 2-3 มื้อครับผมก่อนที่น้ำจะดันขึ้นน้ำจะเอ่อล้นมาสองฝั่งมาประกบกันนะครับผมเดี๋ยวผมจะหันไปให้เบิ่งครับผม ตอนนี้ก็อยู่กับพ่อแล้วล่ะครับผม แล้วนี่ก็หามาจักปีแล้วพ่อ หาปลาอยู่นี่มาจักปีแล้วครับ
โอ้ยผมก็สองสามเทื่อ
หาก็ 2-3 เทื่อ <laughs> หาพ่อแล้วหามาก็ 2-3 เทื่อครับผม ปลาก็ไม่ได้โดดซุมื้อหรอกครับผม ปีหนึ่งก็โดดอยู่ 2-3 มื้อเท่านั้นล่ะยามฝนมา บ่แม่นว่าสิหาให้สูญพันธุ์บ่แม่นว่าสิหาให้ มันดับแนวนะครับผมมันเป็นวิถีชีวิตของ ชาวอีสานครับ ปลามันก็มากระโดดจังซี่นั่นแหละครับผม คนในพื้นที่บ่มาหาคนทางอื่นเพิ่นก็มาหานะครับ
มันโตนอยู่บ่ล่ะพ่อ มันโตนอยู่บ่ล่ะพ่อ บ่โตนดอก มันเก่าเลย น้ำมันเก่าเลย
นอกจาก น้ำมันบกลงไปคักๆแต่ฝนมาใหม่
เออ แม่นครับ
น้ำมันลงใหม่
ครับ
ขาดเลยขาเขาเป็นจบ
เบิดแล้วเบิดยามเต้นละ ปลามันก็บ่ได้โตใหญ่ มันก็มีแต่ไซส์ส่ำนี้นั่นแหละครับบ่แม่นว่าโตน้อยแล้วมันสิดับแนวเบิดมันบ่แม่น ที่ตามคอมเมนต์ที่เพิ่นเว้ามันบ่แม่นนะครับ บ่แม่นว่ามันสิดับแนวเด้ บ่แม่นว่าสิหาให้มันสูญพันธุ์นะ หาไปเลี้ยงครอบครัวครับ หาไปเฮ็ดปลาแดกหาไปไว้กินไว้ใช้นะครับผม หลังจากที่ฝนตกมาหนักๆแล้วน้ำก็เอ่อล้นลงมาครับน้ำข้างล่างนี่น้ำข้างล่างนี่ก็ดันขึ้นมาน้ำข้างบนนี่ก็เอ่อล้นลงมานะครับ มันก็บ่มีปลามากระโดดแล้วล่ะครับผม บ่เห็นมีปลามากระโดดหรอกครับผม มันเป็นความสวยงามของธรรมชาติครับบ่แม่นว่า สิหาให้สูญพันธุ์ให้ดับแนวคือเพิ่นว่ามันบ่แม่นเด้ หาไปกินนะครับ บ่ได้หาไป <coughs> บ่ได้หาเป็นธุรกิจหาไปกิน หาไปเลี้ยงครอบครัวนะครับ นี่ก็บ่มีปลากระโดดแล้วหลังจากที่ผมมาถ่ายคลิป ประมาณ 4-5 มื้อห่างกันนี่ก็บ่มีปลากระโดดแล้วล่ะครับเพราะว่า ก่อนหน้านั้นผมก็ได้ลงมาอยู่ปลาก็บ่มีดอกแต่ว่าผมบ่ได้เฮ็ดคลิปลงนะครับ ลูกชายก็บ่สบายลูกสาวก็บ่สบายนะครับผม
แล้วใช่แล้ว มีเรือแล้วมีเรือแล้ว ใจเลย ต่อมาคน
มิดซีรีแท้ ยกบ่ได้ก็มิดซีรี
โอ้น้ำซ้ำนี่เขาก็หาเขาหรอ
แม่นครับ
น้ำเม็ด
จักเมตร2 เมตรแล้วเนาะพ่อเนาะส่ำนี้เนาะ2 เมตรแล้วเนาะ2 เมตรครึ่ง
ก็หนาว่างหุ่น ไปทางน้ำขาวแล้วบ้าง
<laughs> ไปหม่องน้ำขาวๆ อ่ะ น้ำแดงๆ น่ะ
จำบ่
แม่น มันไปไสเบิด
แต่ขาวๆ
เออ มันไปไสเบิด คือบ่มีจักโต ปลาขาวอยู่ไทยบ่ถืกจักโต
ต้องดูนะ
เออ
จับขันหน่อย
<laughs> มิดจีรีนแหล้ว <laughs> บ่ถืกขันจักโตหนึ่ง
ไปทางข้างขาวเบิ่งพุ่น ไปฟังคุณเบิ่ง น้ำควาย
มันบ่ขึ้นมาแล้ว มันหลายมื้อแล้ว แม่นแล้วพ่อ
เก่า
เออ
มันก็ไปไง
เออ จั่งใดครับ มักคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เด้อครับผม ขอบพระคุณทุกการรับชมครับผม สวัสดีครับ